ก็คือโยมโยมพ่อโยมแม่ของน้องๆนั่นแหละไปที่วัดป่าพระอาจารย์นะ ไปบางคนนี่โอ้โห ไม่รู้เอาอะไรไปอาลงตรงนางมีทั้งกล้วยมีทั้งของถามว่ามาจากไส ผู้ใดผู้ใดเว้าภาษาอีสานเป็นบ่ เออ เว้าภาษาไทยเป็นบ่ล่ะ เออเว้าภาษาลาวเป็นบ่ล่ะ ข่อยในคนลาวเด้ พอดีว่า ลงมาใกล้ๆนี้จะได้สัมผัสกับน้องๆเนาะ คือพระอาจารย์ได้เห็น โยมพ่อโยมแม่ของน้องๆได้ไปที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนวันหนึ่งเป็นร้อยสองร้อยคนนะ ไปเขาก็ไปกราบขอพงขอพรบางคนไปขอของดีเออบางคนไป ขอโชคขอลาภอย่างที่โยมพูดเมื่อกี้นี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่มอบ ไอติมและก็ของอะไรเสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็จะ มอบทุนให้กับทางโรงเรียนเพื่ออาสาธุดังๆหน่อย สาธุ อ่าใครคิดว่าตัวเองหน้าตาหล่อที่สุดและสวยที่สุดให้เดินออกมาพระอาจารย์หน่อย อ่านับถึงสามนะถ้าใครเดินออกมานี่พระอาจารย์มีของดีให้นะอ่านับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สอง
มาเลยลูกมาเลยมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห เออนี่ นี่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 มาดู มาดูคนหล่อเราเนี่ยนะ อ่าอันนี้คือคน เจ้าคิดว่าเจ้าหล่อบ่
รอครับ
นี่ ซื่อยังเนี่ย
ฝ่ายครับ
ปาย โอ้โหนี่นะหล่อระดับต้นๆของโรงเรียนนะ โอ้โห สุดยอดอ่ะมีคนหล่อมันต้องมีคนขี้เหร่ใช่ไหม ใครคิดว่าตัวเองขี้เหร่ที่สุดในโรงเรียนให้เดินออกมา อ่ะนับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สองสามเอา เกือบไม่ทันซะแล้วสื่ออะไรเนี่ย
ชื่อบูมครับ
บุ๋ม
บูม
บุ๋ม โอ้โห นะเดี๋ยวนะพระอาจารย์จะขอ อ่ะน้องๆให้น้องผู้หญิงนะระหว่างสองคนนี้ใครหล่อกว่ากัน เอ๊ะ ซ้ายหรือขวาอ่ะอันนี้ด้านขวาอันนี้ด้านซ้ายซ้ายหรือขวา โอ้โห เราคิดว่าเราเราหน้าตาหล่อแล้วเนาะ
ครับ
โอ้โหเรียนปไหนแล้ว
ปสี่ครับ
ปสี่อันนี้ล่ะ
ปสี่คือกันครับ
ปสี่คือกันครับ อายุเท่าไหร่แล้ว
สิ
ปีครับ
สิบปีอันนี้ล่ะ
สิบปีครับ
สิบปีคือกันอ่ะน้องมีความสามารถออกมาเดี๋ยวพระอาจารย์จะอ่าสนับสนุนการเรียนคนละพันพอไหม นะพอไหม
เป็นหยังก็ได้ครับ
บ่เป็นยังไงได้ <laughs> เอาไหมเอาไหม
สาธุ
ตกลงว่าเอาหรือไม่เอา
เอาครับ
ห้อยบ่เอาสิคนนี้ได้สองพันนี่แหละอ่ะคนนี้เอาไหม
เอาครับ
เอาอ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้สองคนนี้คนละพันนะอ่ะตบมือดังๆให้ความสามารถหน่อย อ่าอ่าเรียบร้อยอ่ะเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์จะฝากไว้กับครูนะ ขอเจริญพรโยมๆวันนี้พระอาจารย์มาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี อำเภอน้ำโสมชื่อว่าโรงเรียนบ้านท่าโสมใช่ไหมอ่าวันนี้ก็มาแจกไอศกรีมไอศครีมและก็มีปัจจัย ส่วนหนึ่งที่สนับสนุนโรงเรียนครั้งนี้พระอาจารย์มาเป็นครั้งแรกเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเราค่อยมาจัดชุดใหญ่แต่ก็ขอให้ปีใหม่นี้พระอาจารย์ไม่มีอะไรมาตอบแทนแล้วก็ขอให้น้องๆหนูๆเรียนให้เก่งเป็นคนดีของพ่อของแม่ห่างไกลจากสิ่งเสพติดหลังจากที่พระอาจารย์ตั้งใจไว้ว่าจะมาแจกไอศครีมแล้วก็พร้อมกับ ขนมและก็น้ำอยู่ในข้างล่างอยู่ที่นู่นละเอาไว้ต้อนรับละอันนี้พิเศษส่วนนี้คือพิเศษคือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับโรงเรียนพระอาจารย์มาแจกไอศครีม ให้กับน้องๆ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนโยมโอ้โหเยอะมากก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่เลี้ยงไอติมเด็กๆคนละถังละถัง อ่าแล้วก็พระอาจารย์ก็ได้มอบปัจจัยส่วนหนึ่งสนับสนุนให้กับทางโรงเรียนด้วย แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับญาติธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านนะเดี๋ยวโอกาสหน้าทางโรงเรียนไหนที่จะโชคดี ที่จะพระอาจารย์จะลงไปพื้นที่เดี๋ยวฝาก เดี๋ยวฝากติดตามไว้นะโยมๆนะเผื่อพระอาจารย์ไปที่โรงเรียนของโยมแล้วก็จะได้เห็นพระอาจารย์เพราะฉะนั้นแล้วขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกคนทุกท่านนะขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อรวยแล้วอย่าลืมกันนะโยมๆนะเจริญพร เห็นน้องๆได้ไอศครีม คนที่ร่วมบุญคนที่เป็นเจ้าภาพ ก็ดีใจ คุณค่ะ สา